ขอสนับสนุนท่านนายกณที่นี้ว่า คำพูดของท่านตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม แล้วก็ล่าสุดเมื่อ2 วันก่อนนั้น ยังเป็นคำพูดที่ใช้ได้ครับ เพียงแต่ว่าระดับรองลงมามันใช้ไม่ได้หมด ผมก็ถามท่านนายก หรือโยนคำถามผ่านไปว่า ผมไม่ถามหรอกว่าเพราะพรรคประชาธิปัตย์ทำหรือเปล่า แต่ผมอยากจะถามว่าในฐานะที่ท่านเป็นคนที่รู้เรื่องไทยกัมพูชาดีที่สุดคนหนึ่งเนี่ย สมมติว่า MOU 2543 เนี่ย ทำในสมัยรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย ท่านจะมีท่าทีอย่างนี้ไหม ท่านยังไม่ได้ตอบผมนะ พี่น้องครับ วันที่สมเด็จฮุนเซนเล่นไพ่ทักษิณเมื่อปี 2552 ท่านนายกตอบโต้ทันทีด้วยอะไรครับ ประกาศว่าจะยกเลิก MOU 2544 เรื่องปัญหาเขตแดนไทยกัมพูชา นี่เป็นปัญหาที่ต้องพูดกันยาว แต่จะพยายามจะรวบให้สั้น
ถ้าพี่ให้เปิดเฉพาะศัพท์ ต่อกัน
เพราะอะไรครับ MOU 2544 คือหัวใจของเรื่องครับ คือหัวใจของปัญหาไทยกัมพูชา